ยังเหล่านะ
กินให้หนักหนาไปเลย
กินให้นักหนาไปเลยละ
อ๋อกินเหล้า
ช่วงเป็นช่วงแล้ว
ช่วงแล้วกินเหล้า
จอกบินบิน
เห็นเคยกินเนี่ย
โอ้ จอกบ่มีปีกก็บินบาดนี้จอก <laughs>
จอยจอยพาเราจอยได้ไหมลิงเลยให้กินเหล้าเหล้าเหล้า
สาวแต๋วเราไปซื้อขนม
มันโมเมนต์
หลายแท้
นี้มาแก้
มาลองกัน
บ่บ่ต้องเอาดอก
อืม
ตกใจได้เมื่อกี้ดู
แห้งกินแห้งเลอะเทอะได้น่ะ
เออพาไปดู
ตกใจ
ดูหมอกันเนาะ ไปดูหมอ
ชนดูหมอดอกไม้ลายมือนะบ้านเรา
แต่ว่าข่อยนะย่านคือข่อยย่านตัวเดียวเลยนี่ข่อยย่านเสือเพ่นอยู่ในหลังแล้วนะตามที่ข่อยเคยเห็นตัวนี้นะ
ไปดูกัน
เพราะว่าอันนี้ก็จักแม่นยังข่อยเคยเห็นนะ
โอ้สาวแต๋วเพิ่นอยากไปดูหมอพี่น้องเอ้ย
บ่เมื่อคืนนี่บ่ได้แตกต่างหยังบ่ถามบางก่อนเพราะว่าอยู่ดีๆแล้วจังเป็นน่ะจังนั้น
บัดทางบ่าวไร่ถามเพิ่นว่าเพิ่นเล่นยาเนาะ
คำว่าไปดิ้นไปหยังเฮ็ดแนวบ่ดีมามันบ่ต้องไปเบิ่งอันนั้นนะ
เล่น
อันนี้ว่าบ่ได้หยังกัน
ให้ให้สเตล
มันคันถ้าว่าเพิ่นเล่นยานี่
แต่ว่านั่งอยู่ดีๆให้โอออกมานั่นบ่ได้เห็นหยังนั่นเขาจังพาไปอะนะ
คือสิบ่เกี่ยวกับเพิ่นไปดูหมอเนาะถ้าว่ามันบ่เบิดอันพิษพู้
มาเราก็บ่ได้นอนอยู่นี่ไปนอนอยู่เฮือนนี่
จะคนนี้จะมาเนาะ
อ่า
อืมจะไปเฮ็ดหยัง
ก็บ่ฮู้ว่า
ไป
มา
สาเหตุเป็นหยัง
นอนใช้มันเรือนเอา
แต่ว่าแต่ว่าคอยถามแล้วก็ถามว่า ตอบแบบลูกผู้ชายได้เด้อป่ะเบิดจึงมิดป่ะ มิดนึงป่ะตอนเช้ามาก็ใส่เหล้าขาวไปน้ำหรอป่ะ
อ่าเมาเหล้ามา
อืม
อ่า
จักว่าเมาเหล้าอยู่จัก
เราคุ้มไม่ค่อยกินเหล้า
มากินนะ กินให้ยังเหล่านะ
กินให้หนักหนาไปเลย
กินให้นักหนาไปเลยละ
อ๋อกินเหล้าช่วง
ช่วงเป็นช่วงแล้ว
ช่วงแล้วกินเหล้าเราช่วง ช่วงกินเหล้า
นี่หาว่า
ไข่ไข่แตกกระจาย
อ๋อเพพาเข้าบ่นี่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผัวสาวแต๋วเนาะเพิ่นก็คือสิอาการหนักเติบ อ่าทางทีมงาน YouTube มาก็เต็มหน้าเดินเพื่อนเพิ่น
ทางนะเพิ่นเขา
ก็ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกับสว่างอีก คือเก่าเนาะสว่างก็บ่ได้ไปไสดอกประมาณสองเดือนกว่าได้แล้วเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่ พี่น้องได้เบิ่งได้ชม บาง เอฟ ซี เพิ่นก็ แชตมาถามนะว่าสว่างไปไสคือบ่เห็นลงคลิปเพิ่นว่าเนาะ สว่างก็ยากนำไร่นำนา นำหัวนำสวนพี่น้องเอ้ยหาก็แล้วข้าวแล้วน้ำ นี่ก็ประมาณห้าหกมื้อแล้วเนาะก็มื้อนี้ก็ได้อยู่เรือน ปัดกวาดเรือนชานทำความสะอาดหลังจากที่ว่า อันแล้วดำไร่ดำนาเนาะ อยู่ขาปวกพี่น้องเอ้ยปวกก็ ผู้ กินบ่ยาบ่เซาปวกขึ้นบ้านก็ซ้ำโจรขึ้นพี่น้องเอ้ย ยาก็เบิดเท่าไรอัน ปุกเลย ตายบ่บุ ขาเบิดมื้อเท่าคำมันสิอยู่บักอยู่แบบ ตามเหิบน้อยๆแบบนี้เนาะ ปวกขึ้นเฮือน กะพบพ่อในเวลาประมาณ สี่โมงสิเข้าห้าโมงแล้วแหละเนาะ กะบ่ค่อยมีคนอยู่เฮือนอยู่ซ่านปานใดเพิ่นก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะบ่ว่ายามแล้งยามฝน เฮ้ยนางน้อยมาแต่ไร่แต่นาก็แวะซื้อน้ำปั่น ก็เห็นในคลิปทางช่อง YouTube เฮาไปถ่ายคลิปเนาะ ไป บ้านสาวแต๋วก็ป้าเท่าเห็น ผัวเพิ่นก็อาการหนักเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นถามแล้วก็ คือเพิ่นตอบว่าเพิ่นนั่น ลิ้นยาเนาะลิ้นยาไปหนึ่งเม็ดกับเหล้าขาวพร้อมพี่น้องเอ้ย อาการก็เลยเป็นจั่งซั้นเนาะ เดี๋ยวสว่างสิ ไปเบิ่งไปชมอีกก่อนพี่น้องเอ้ย บางบางคนก็ เอฟ ซี สว่างก็ยังสิบ่เห็นก็มีเนาะ บ่เห็นที่ว่า คลิปอันผัวสาวแต๋วเนาะ ทางทีมงาน YouTube มาก็ป้าแต่ปุ๊บ
สิว่าอะไร
มาเบิ่งอีกรอบเนาะ อ่า สาวนวลสาวมุกเนาะเพิ่นก็ไปสว่างก็บ่ได้ไปนำเพิ่น
ลุงจอย
เป็นสองเดือนกว่าแล้วแหละสาวนวลเพิ่นนี่ก็บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะเพิ่นก็ได้ไปซุมื้อเพิ่นบ่ได้ยากนำไร่นำนา ทางบ่าวจิตบ่าวไล
กับเจาะไว้อยู่นี่ก็ค่อย
ว่าแต่เจ้าและคอยสิว่าอยู่
เอาเลยแม่
เกือบ
บ่าวไลก็ยังออกมาเลย
จอก
จอกบินเลย
จอกบินบิน
โอ้จอกบ่มีปีกก็บินบัดนี้จอก
จอยจอยพานอนจอยได้ไหมลิงเลย เราเราเรา
สาวแต๋วเราไปซื้อขนม หลายแท้
บ่บ่ต้องเอาดอก
อืม
ตกใจแล้วเมื่อกี้
ให้กินแห้งเลอะเทอะได้น่ะ
พาไปดู
ตกใจ
ไปดูหมอ
ดูหมอไม่ลายมือ
ว่า
บ้านเรา
ย่านคือข่อยย่านตัวเดียวเดี๋ยวนี้ข่อยย่านเสือเพ่นอยู่ในหลังแล้วนะตามที่ข่อยเคยเห็นตัวนี้
เป็นน้ำลายแล้ว
ไปดูกัน
เพราะว่าอันนี้ก็จัง
สแตวเพิ่นจะไปดูหม้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้แตกต่างหยังบ่
บัดทางบ่ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นเล่นยาเนาะ
เขาบอกไปดิ่นไปยังเฮ็ดแนวบ่ดีมาบ่ต้องไปเบิ่งอันนั้นนะ
อันนี้ว่าบ่ได้
มันคันถ้าว่าเพิ่นเล่นยานี่
โออกมาน่ะ
คือสิบ่เกี่ยวกับเพิ่นไปดูหม้อเนาะถ้าว่ามันบ่เบิดอันผิดผู้
อยู่นี่ไปนอนอยู่เฮือนนี่
แต่คนนี้จะมาเนาะ
ก็บ่ฮู้ว่า
ไปนอนใช้
มันเรือนเอา
แต่ว่าแต่ว่าคอยถามแล้วก็ถามว่าตอบแบบลูกผู้ชายได้เด้อว่ะเบิดจึงมิดเขาว่ามิดนึงเหรอวะตอนเช้ามาก็ใส่เหล้าขาวไปน้ำเหรอวะ
เมาเหล้ามา
อ่า
จักว่าเมาเหล้า
กูไม่ค่อยกินเหล้าผมอยู่ตอนมา
แบบนี้มันก็บ่เป็นตาไปดูหม้อได้เนาะ
นี่มันละลายไปแบบนี้นะ
แต่แตวเราก็ยืนงงอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่จักว่าความว่าสิเฮ็ดแบบใดเนาะ
เจ้าเจ้าเคยครอบบ่นะ
เจอขอบไปตอนกินเห็ด
มีกินที่กินข้องกินแกงข้าวข้าวน้ำ
โตเนาะ
เออ
โอ้ว่าไหนเนาะ
ว่าจะมาเพิ่นไปเฮ็ดที่เทนหยังกับอาจารย์
คนบอกว่าวันชีนนพระแต่งพระเขาแน่
จะได้แจ้งบ่
อ่า
เราแล้วเจ้าเต็มพาเขา
อ่า เนาะเห็นว่าเนาะเราดูในตัวแล้วเนาะ
เรา
ก็บอกอยู่ว่ามันกินมันผ่านเขาบอก
แล้วว่าไปใจว่าว่าหยังเข้าหาพ่อบ่
กินนี่ทำ
ให้ฟังเข้าใจ
เพื่อนแต่นะมีแต่พระมีแต่หยังเขาเพื่อนบ่ไล่เขา
แม่นละว่าแล้วแบบพังไว้เบิดแถวนี้ละว่า
ฟังเพิ่นเพิ่นเว้ากันเนาะเพิ่นกำลังโซเลกันอยู่
เนาะว่าตะกี้กันเนาะ
แล้วมีแต่เล็กไรนะ
เล็กไรอันนี้แถวนี้เต็มอยู่นี่นะ
แม่นแล้ว
มีเหล็กไหลบ่แถวนั้นเนาะ
แล้วค่อยก็เห็นคือกัน
เออ
เนาะ
เล็กข้างหน้าแต่เล็กฮอดใต้ได้
ตรงนั้นเลย
แต่ว่าได้แต่พอเอาวัวเงาแล้วท่านนี่
เนาะแต่ที่ว่าเรามาอยู่น้ำเจ้าเราเคยเว้าอย่างแบบที่
ไม่ได้นอนเลยคืนนี้แจ้ง
ไปอยู่ในชี้ยเข้าไปบ่
บอกจมเดียวมัน
เราเคยบอกว่า
โตแล้ว
เดี๋ยวนะมาอยู่เราเคยบอก
ไปใช้แบบนั้นเลยนะ
บ่คำว่าสิไปเบิ่งหมอก็ไปแล้วนี่ที่จักบ่ไล่นี่ไปก็ได้นี่
ไปบนป่าไปแล้วว่าเป็นน้ำยังที่ให้เลยว่า
เจ้าไปเบิ่ง
บัดยามเราเป็นแบบนี้บัดเอาเมื่อโลดต้องเจอ
เอาเนาะ
เมื่อ
บ่ได้
โต
บ่ได้แล้ว
เอาไปไปเบิ่งไปไปจะพาไปไป
เป็นอันนี้พอที่ไปหา
ต้องให้เรา
รถใหญ่บ่รถใหญ่ไปบ่
รถใหญ่บ่ไปรถใหญ่บ่
ไปกันบ่อะไร
ฮะ
ไป
ลูกก็ให้พ่อลูกเนาะผัวก็ให้พ่อผัวแต่แตวก็
แล้วเราเป็น
ยืนงงอยู่เพิ่นก็ได้
กันอะไรจังหวัดเขาไปคุยไปยังกับเราอ่ะนะ
แต่อยู่ตูนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ทางนั้นเพิ่นเขา
ว่าเล่าให้เรา
เพิ่นก็สิไปอัน ดูหมอก่อน
คอยคุยกัน เราเป็นบัดนี้เฮาเอาไปส่งนี่เราสิไปอยู่ไสเราสิมาเฮือนบ่
ย่านไประวาดแถวทางอีกแห่งกระติกเนาะ
แย่เราไปเจ้าสิไผสิไปหับ
แล้วจังว่าสิ ให้นั่นนั่นล่ะเพราะทางผู้ใหญ่เพิ่นรับผู้อหย่างไร
แจ้งเพิ่นนะ
แจ้งทางผู้ทางหยังเพิ่นมา
เบิ่งมาหยัง
ยัง
ยังยังแบบความคิด
ปรึกษาหมู่นี่แหละ
กันหลายคน
ปรึกษากันหลายคนนี่แหละหมู่คู่สิเอานี่แหละ
เนาะ มันสำคัญเลย
ก็อยากเบิ่งเนี่ยเนาะหลายความคิดหลายความเห็นนี่แหละเนาะ
ถ้าว่าเพิ่นมาก็ให้เราไปอยู่น้ำเพิ่นหัน
บ่ทางเบิ่งสแตวไปเบิ่งหมอว่าก่อนกว่าเป็นทั้งทีทั้งหยังเฮาก็สิได้แก้
แม่นทางทางสแตวก่อน
เพราะว่าทั้งทีบ่มีหยังก็ถือว่าขึ้นกับตัวเราเองบัดนี้เฮาก็ได้ไปแจ้งทั้งเมืองหยัง
มีสองอย่างเด้เนาะคือทางตาบ่เห็นกับมันละเมาเหล้า เมาเหล้าเมายา
เรามีแต่เฮาซ่องเบิ่งอยู่ห่างๆว่าสิเป็นจังได
ข่อยสิบ่อยู่แล้วไม่ข่อยหิวข้าวเลย
เอาจะหิวข้าวโอ้จะได้เมียบ่ไร
เด้อ
ผัวเจ้าหิวข้าว
เมียก็ยังบ่ได้กินสิไปกิน
เมียยังบ่ได้หิวกันเลย
เพิ่นหิวข้าวหิวน้ำเนาะเพิ่นก็มาเบิ่งกันผัวสาวแต๋ว ทางบ่อไล
มามาว่า
คนหลังมาเต็มเดินพี่น้องเอ้ย
ซอยแน่วะ
เสื้อแดงๆกันนั่งอยู่หน้าซีเมนต์บ่าวทองใสเนาะ บ่าวทองใสเพิ่นก็คือว่าจบแล้วเนาะกับสาวน้ำฝน อดีตภรรยาเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ขอแสดงความเสียใจนำบ่าวทองใสเนาะ หลังจากที่ว่าได้รับข่าวดี ผู้ใหญ่ใจบุญเฮ็ดเฮือนให้แล้วบัด หลายเดือนต่อมาผัดเมียนี้จากเนาะโอ้ชีวิตคน
แต่ว่าบ่แม่นของแข็ง
บ่แน่บ่นอนพี่น้องเอ้ย
บ่
บ่าวเวียดบ่าวคำสาวไล่เนาะป้าโท สิบกว่าช่องของแน่นี่เนาะ
ต้องใส่เฮาก็ได้
บ่าวทองใสกับเมียบ่าวไล่กับแม่ตู้เนาะ นำเบิ่งผัวสาวแต๋ว
เพิ่นสิขาย
หลังจากที่ว่าสาว สาวฝนกับบ่าวทองใสเลิกกันแล้วเนาะสาว บ่าวทองใสก็
แกบ่ให้อยู่จ้ะ
คือว่ามีแฟนใหม่แล้วว่าซั่น
เจ้าก็อยู่บ่ได้อีกเนาะ อ่าเพราะว่า มันก็บ่คือนะเนาะ อ่าอยู่นำแม่เฒ่าก็บ่คืออยู่นำลูกนำเมียแล้วเนาะ
แม่นบ่ตู้แม่นบ่
ลูก
แม่นบ่
อยู่นำใครแน่
อ่าจังไดก็สู้
บ่าวทองใสเพิ่นเนาะ เออ เมียเพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็บ่อยู่คือกันเด้เนาะอยู่นำแต่แม่เฒ่ากับ ลูกก็บ่เป็นเด้เนาะ
แม่ล่ะแล้วเข้าไปยังอ่ะ
โอ้ยระวังเด้
เพื่อนเราได้นั่น ถึงมัดหนึ่งอ่ะลุง <laughs> ไม่ต้องเว้าดอก
ไปเราเข้าไปถามเบิ่งว่าเราเคยเป็นแบบนี้อยู่บ่
ถามบ่ย่านเราบ่ฮู้สติหั่นแหละ
ว่าเราเคยเป็นแบบนี้มาก่อนบ่
เราคนตัวใหญ่ใช่เนาะ แม่นสุเมานี่ฮะ เบิดนี่จักสิไหวแล้วหรือว่านี่ เขาไปจับคนละแข่งคนละคาคันเราขึ้นกันเนาะ อันตรายเด้พี่น้องเอ้ย
โอ้น้องตู้ชัย
โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้ยไฟกล้าเข้าไป
น้องผัดไฟเนาะเพิ่นเปลี่ยนแล้วสว่างก็ลืม
นั่นแหละเพื่อนเล่าบ่นะ เออ
เพิ่นย้าน อันจับโต
เรากินข้าวบ่กินกินข้าวแล้วเป็นแบบนี้บ่
บ่าวพรบ่ไหวเพิ่นว่า
เออ กินข้าวอิ่มแล้วนั่งให้หมกลงโต๊ะเนาะ โหมกลงโต๊ะแล้ววีผ้าเข่าพี่น้องเอ้ยื
อ ม ก็ยังดีที่เพิ่นยังได้กินข้าวเนาะ
ตายตายตาย
ถ้าเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวเฮ็ดพอแห้ง
จักสิว่าแนวใดพี่น้องเนาะ มีแต่ว่าถ้าถามทางสาวแต๋วผู้แหละพี่น้องเนาะถ้าทางตาบ่เห็นว่าสิเป็นอะไรเนาะ
มีหยังเนาะทางตาบ่เห็นน้องผัดไทย
ดูหมอดูยามเบิ่งพี่น้องเอ้ย คือตอนนี้ที่ว่าน้องภาษาอ่ะ
ก็เห็นคลิปแล้วก็ป้าเถอะเนาะสารมุนวุ่นวายพี่น้องเอ้ยใน โลกเฮานี่ก็ได้ ทางอัน ฝั่งไทยเพิ่นก็เกิดสงครามขึ้นมาอีกเนาะทางอัน ศรีสะเกษกับ กัมพูเจียว่าซั่น ก็บาดเจ็บหลายคนเติบพี่น้องเอ้ย เนาะสงคราม ปานว่าอยู่ในหนัง แต่ละมื้อแต่ละวันมีแต่ข่าวรุนแรงข่าวร้ายพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิโจร ปล้นหะอันร้านคำก็ยังจับบ่ได้เนาะที่ว่าจับคนจีนได้สี่คนเพิ่นก็ยังบ่ได้อัน ฟันธงว่าเป็นโจรเนาะเพิ่นก็ยังเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ยังสืบสวนอยู่เนาะเพิ่นก็ยังบ่ได้ว่าเป็นโจรสี่คน ที่ว่า อันคนจีนสี่คนลักลอบเข้าเมืองไทยเนาะ เพิ่นก็ยังบ่ได้ว่าเป็นโจรเนาะ เพิ่นยังบ่ได้ว่าเป็นโจรปล้นคำ ทางกัมพูเจียกับ กับอัน ฝั่งไทยก็เกิดสงครามเนาะหลายเนาะ แต่ละมื้อแต่ละวัน จนว่าสิบ่ได้เบิ่งหนังผู้ใดพี่น้องเอ้ยหาเบิ่งแต่ข่าวสารบ้านเมือง จังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าผู้ใดสิ กำลังตกทุกข์ได้ยากเนาะ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ เปื้อนพี่น้องเอ้ยไปให้ไปหน้าก็เปื้อนเปื้อน ไปยังใครแถวหน้าเฮือนสว่างก็ยังใครที่ไปง่ายมาง่ายแน่ ทางคอนกรีตเนาะก็ปีหน้าปีฮื้อก็ฮอดทางถนน ลาดยางก็พอใครแน่พอสิได้ไปง่ายมาง่ายเนาะ พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะสว่างก็มาทักทายสบายดีพี่น้องอีก จันว่าพี่น้องลงลืมสว่างพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงคลิปเป็นสองเดือนแล้วเนาะก็อย่า หลงอย่าลืมกันเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะสว่างก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อขอบคุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปและก็บ่ข้ามโฆษณานำ ก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี